ครับนี่ก็ถึง ไดเรกนะครับวางบิลเรียบร้อยแล้ว ครับ แล้วก็ไปที่ ชมโปะ ต่อนะครับเดี๋ยวพักเที่ยง ครับ ตรงนี้ข้างหน้าตึกนะครับ ตึก ของฟอลคอนนะครับ เดี๋ยวรอพักเที่ยงกันก่อน เที่ยง ครับ กินข้าว รอเที่ยงนะครับที่ฟอลคอนนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตึก ของ แสงทองธานีนะครับฝั่งนู้น ครับ จะตรงข้ามกับ นี่ครับแสงทองธานีนะครับ ฝั่งตรงข้าม ตึก ฟอลคอนไดเรกนะครับ วันนี้ก็มี คนพนักงานนะครับออฟฟิศกำลัง ลงมาทานข้าวกันนะครับ ทานข้าวกัน ข้าวทาน ช่วงเที่ยงนะครับ เที่ยงช่วง บ่ายโมงนะครับ บางคนก็สั่งอาหารมากิน ตามสนัดนะครับ ใครสนใจทำสีรอบคันก็ ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ กับช่องMANA channel นะครับ ขอบคุณ ที่คอย ดู คลิปให้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม ครับ วันนี้ก็จะไปทางนู่น สมโปะนะครับ ฝั่งของ ตรงข้ามกับ สวนลุมพินีนะครับตอนนี้อยู่สาทรอยู่ งานประกันก็รับ ในเครือนะครับก็มีหลายประกันครับ เมืองไทย ทิพยะ ชมโปะ ไดเล็ก ฟอคอน นะครับ แล้วก็ เมืองไทย รู้ใจนะครับอินทระ รับในเครือนะครับแล้วก็ทุน นะครับ เทเวศก็ในเครือครับ อาลีอันก็ในเครือนะครับต่อไปก็จะ เดินทางไปที่อาลีอัน ต่อนะครับ วันนี้มาชมโปะครับ ผ่านมาแล้วเจอชมโปะแล้วก็มาไดเรกครับ เราไปที่ อาลีอันไป ตึกอาลีอันต่อนะครับ นี่ช่วงเที่ยงพอดี โอ้ยบรรยากาศ ไม่รู้หมอกหรือฝนแล้วครับเนี่ย ตึกสูงเลยครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจทำสีก็ สอบถามได้ครับ 0964123764 ครับมานะนะครับ ติดต่อมาได้เลยหรือเม้นใต้คลิปมานะครับว่าทำสีรอบคัน รับประกันอะไรมั่งก็ มี ให้ คำแนะนำปรึกษาให้นะครับผม เดี๋ยวจะไปที่ อาเรียนต่อนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปกันต่อ ครับผม ครับครับครับ นี่ครับผม เดินทางยาวไป เดินทาง นะครับถึงที่จอดรถนู่นแหละ ครับ ได้ ที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ไกล ครับ เดินทางไป ครับ เข้าไปนะครับ ในซอย ในซอย ที่จอด ที่จอดรถ ร้านค้าก็มีข้างทางครับ มีร้านค้าข้างทางครับ ที่จอดรถยาว จอดรถ เดินไกล หาที่จอดยากมากเลยแถวนี้ ตำรวจจับด้วยนะครับ
ได้หลบแล้ว
จอดยาก
ติดอะไร
ถึงแล้วครับ อันนู้นก็ขายกับข้าวครับ ถึงแล้ว แจไปไหนมา หากุญแจก่อนเนาะ แจเนี่ย มือก่อนครับ เดี๋ยวไปต่อที่อาริอันครับผม ครับ